25ไปจับเศียรพระในถ้ำ
อืม
เอามานะคนอายุ25นะ
ที่เป็นโค้ชอะนะ
หัวเศียรเหมือนเป็นทอง
อืม
นะ แต่ไม่ใช่ทองแท้แต่เป็นทองสำริด นะแต่ เขาคิดว่าของมีค่าเขาก็เลยเอามานะแต่มีค่าสำหรับอยู่ในนั้น ไปหยิบหัวเศียรพระ แต่ไม่ใช่ทองแท้เป็นทองสำริดนะ หนึ่งคนละที่เขาจับไว้
อืม
เป็นหัวหน้าทีม
อืม
นะ คนที่สอง ธีรพัฒน์ อายุ16 ปีใช่ไหม
อืม
คนที่ พีรพัฒน์เนี่ย อายุ16 ปีเนี่ย ไปวาดรอยตีน
ไปวาดรอยตีน วาดรอยตีนฝาผนังอะนะ
ไปวาดรอยตีน แล้วก็ วาดรอยตีนเหมือนกับว่า ในปัจจุบันนี้ กูได้ก้าวเข้ามาในถ้ำมาเหยียบไปวาดรอยตีนไว้นะ16นะ
อืม
16
พีรพัฒน์
พีรพัฒน์16 ปี ไปวาดรอยเท้าติด ฝาผนังถ้ำ
วาดยังไงวาดหรือว่าเอาตีนไปเทียบหรือว่าวาด
เอาตีนไปเทียบแหละแล้วก็วาดรอยตีนเจ้าของ
อ่า อ่าอ่า
ก็ถือว่าลบหลู่เขาแล้ว
อ่า
นะไปวางรอยเท้า นะ ประจักษ์14
ประจักษ์14
คนนี้ ไปเห็นเงิน ไปเอาเงินในถ้ำมา
ไปเห็นเงิน
ไปเห็นเงินไปเอาเงินในถ้ำมาแต่เป็นเหรียญ
อืม
ทั้งเหรียญดำเหรียญ แดง นะมีเหรียญดำกับเหรียญแดงเหรียญขาวไม่มีนะ
อืม
ประจักษ์
ประจักษ์
นะ อายุ14
อืมแล้วเขาเอามาติดตัวไหมตอนนี้ยังมีติดตัวเขาด้วยเหรอตอนนี้
เอามาติดตัว ติดตัวไว้ว่าจะเอาออกถ้ำแต่เอาออกไม่ได้
อืม
นะ14 ปี ประจักษ์
อืม
นะ ณัฐวุฒิอายุ14
ณัฐวุฒิ
สองคนนี้เอาด้วยกัน
เอาด้วยกันเอาเหรียญด้วยกัน
เอาเหรียญด้วยกันแบ่งกัน
อืม อืม
อยู่ในมือ คิดจะเอามาห้อยคอ
อืม
นะเป็นรูปพระเป็นรูปเหรียญ เป็นรูปพระแบบแต่เก่าแต่แก่นะ
อืม
องค์ดำเหรียญดำนะ ณัฐวุฒินะอายุ14
อืม
พีรพัฒน์
พิพัฒน์
พิพัฒน์15นะ
พิพัฒน์15
หมอนี่ปากไม่ดี
นะ
ไปว่า ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ นะ
อืม
เหมือนกับว่า พวกนั้นเอาข้าวเอาของ เป็นคนห้ามนะเป็นคนห้ามไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็เลยบอกมึงปากดีว่าเขาจะเอามันอยู่ด้วย
อะไร
มึงน่ากลัวจะเป็นกรรมการดี
อืม
เขาก็เลยเอาไว้นะไอเนี้ย
นี่อันนี้ไม่ได้เอากับเขา
ไม่เอาแต่ห้าม
ห้ามเออ
ไปปากดีไอเนี้ยคือบอกว่ามึงอย่าเอาไปเลย ของเนี้ยมึงจะเอาไปทำไม
อืม
ปากดีเขาเอาไว้ก่อนไอคนเนี้ยนะ
อืม อืม
พิพัฒน์อายุ 15
อืม อืมอนุมาตต่อไป
ไออันนี้พานุมาตร
อืม
เดี๋ยว
พานุ
ไอ พิพัฒน์เนี่ยเป็นห้ามนะ
อืม อืม
ห้ามไม่ให้เอาของ
อืม
นะ ปากดีไอหมอเนี่ยเขาไม่ให้ออกจากถ้ำ ปากดี
อืม
มึงต้องพูด เอาของไว้ให้กูให้หมดแล้วกูถึงจะให้ออก
อืม
นะอายุ15นะ
อืม
15ไอ้นี่13
พานุมาตร
พานุมาตร โอ้ยนี่ไม่เอาอะไรเลย
อืม
นะ ไม่เอาอะไรเลยกูทุกข์อย่างเดียวกูร้องไห้อย่างเดียว
เนี่ยนะ
ไอเนี้ยไอพานุมาตรเนี่ย
อืม
เป็นทุกข์ ทุรนทุรายใจจะขาดอย่างเดียวไอเนี้ยทุกข์
กลัว
ไอพานุมาตรเนี่ยไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาไม่เอาอะไร ไม่ได้เอาอะไรกับเขา
ไม่ได้เอาอะไรเลยทุกข์ใจอย่างเดียวเห็นเขาเอาอะไรมา
อืม
คือเป็นคนที่ว่าไม่อยากได้ของใคร
อืม
นะไปก็ไปอย่างนั้นแหละนะ
อืม
ไอพานุมาตรเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ยร่ำร้องอยากกลับบ้านอย่างเดียว
อืม
13
อืม
อายุ13ไอ
ดวงเพชร
ดวงเพชร 13
อืม
ไอตัวเนี้ย ยุ หัวคิดสูง
นะ ดวงเพชรนะ
ไอดวงเพชร หัวคิดสูง
ยุ
ยุ
ยุยังไง
กำลัง ยุแบบว่า
ยุให้เอา
ให้เอา นะให้เอา พอเอามาแล้ว พอเหตุการณ์เกิดขึ้นกูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วอย่าเอาอย่าเอา
อืม นี่พูดนะ
เดี๋ยวไอ้ดวงเพชรเนี่ยอายุ13เนี่ยตอนแรกบอกให้เอา
อืม
พอพากันเอาแล้วออกถ้ำไม่ได้ตอนนี้ทุกอย่างเดียว
อืม
แต่ของยังอยู่กับพวกมันอยู่หลักฐานยังอยู่
อืม
หลักฐานยังอยู่ โยนลงน้ำ
โยนลงน้ำ
โยนลงน้ำนะไอ้ดวงเพชรเนี่ยโยนลงน้ำไม่เอาพอเกิดเรื่องแล้วนะพอออกถ้ำไม่ได้แล้ว
เอาอะไรเขาเอาอะไรคนเนี้ย
เอาทุกอย่างที่เห็นน่ะกูเอาทุกอย่าง
อืม
เอาอย่างละนิดละหน่อยแต่กูเอามาไม่ได้กูทุบเหวี่ยงลงน้ำเลย
อืม
นะ ตอนนี้ของเขาก็กลับไปอยู่ที่เก่าแล้ว
อืม
พอเหวี่ยงลงน้ำปั๊บของก็
เนี่ยแล้วคนอื่นเหวี่ยงไหม
ไม่เหวี่ยงยังอยู่
มีคนเดียวที่มันเหวี่ยงลงไง
มีไอ้คนเนี้ย สละทรัพย์ไม่เอา
อืม
พอออกไม่ได้แล้วไม่เอาเลยเหวี่ยงลงน้ำ
อืม
ทรัพย์นั้นน้ำก็ปรากฏขึ้นตอนแรกน้ำไม่มี
อืม
พอเด็กพวกนี้เข้าไปน้ำขึ้น เนี่ย ตอนแรกน้ำไม่มี
อืม
น้ำมีนิดหน่อยแค่น้ำหยดจากรอยถ้ำ
คนต่อไปบทยังคนเนี้ยดวงเพชร
13 ไอ้
สมพงษ์
สมพงษ์
13เหมือนกัน
13ร่วมมือกันด้วยกันทั้ง ไอ้เด็กไอ้เนี่ย ไอ้ดวงเพชร และกับไอ้เนี่ยเหมือนกันเนี่ย ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรติดมือแล้วเนี่ย ไอ้สมพงษ์เนี่ย
เอากับเขาเหมือนกัน
เอาแต่ตอนเนี้ยไม่มีอะไรติดมือแล้ว
อืม
โยนลงน้ำ
โยนลงน้ำหมดแล้ว
นะโยนลงน้ำอดูล14ไอ้นี่ของยังอยู่ในกระเป๋า
อดุลเนี่ยนะเป็นอะไรเป็นเหรียญเป็นอะไร
เป็นเหรียญเป็นพระ
เป็นเหรียญเป็นพระ
เป็นเหรียญเป็นพระ แล้วก็ เป็นเหรียญเป็นพระ เป็นรูป หัวใจกลมๆอ่ะออกแสงอ่ะออกสีเขียวอ่ะ
เป็นอะไรเป็นมรกตเป็นเพชรเป็นอะไร
ไม่ใช่เพช
เป็นหิน
รเป็นหินเหมือนเป็นไข่อ่ะลูกนะเหมือนเป็นไข่ ตัวเลขบอกว่าเหมือนเป็นไข่ ไข่แต่ออกสี
ใช่
เขียวๆ
อืม
นะออกเป็นแสงออกเป็นแสงสีเขียว นะ
อืม
13นะไอ
14ไหมคนเนี้ย อดุล14
อดูลเนี่ยอายุ14นะ
อืมอืม
14ไอ พรชัย
พรชัย16
เหมือนกันไอ้นี่ไปทดลอง วาด รอยเท้าเหมือนกัน
อืมกับคนแรกเลย
เหมือนกับวาดได้มาเที่ยวถ้ำ วาดไว้ว่านี่รอยตีนกูกูจำได้นะคำพูดสูงมาก
อืม
ลบหลู่14นะไอ้16นะ
16พรชัย
16ก่อนไปวาดรอยเท้าว่าได้ก้าวเข้ามาเหยียบในถ้ำนี้แล้ว
ของเอาไหมได้เอาของไหม
ของไม่มี
ไม่เอาของ
ไม่ได้เอาของติดมาแต่ถูกลงโทษตั้งแต่เขียนรอยเท้าแล้ว ยังไม่ทันได้ก้าวไปเอาของก็ มืด ไม่มีทางไปแล้วไอ้หมอเนี่ยปิด
อืม
เขาปิดตาปิดทางไปแล้วไปไหนไม่ได้ อะไรอีก
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์อายุ14ที่ไอ้หมอนี่14ไปลักสตังค์นะ
ฮะ
ไปลักสตังค์ ตังอ่ะไม่ใช่ตังกลมไอ้หมอเนี่ย
อืม
ตังยาว
ตังยาว
ตังยาวสีขาว นะเหมือนห้อยคอได้อ่ะมีห่วงแต่เป็นสตังค์
อืม อ่า
เป็นสตังค์ เป็นรูปเจ้านูน บน ตังยาวแบบเนี้ย
อืมอืม
เนี่ย เป็นรูปเจ้าว่าจะเอามาแบบมาอวดเพื่อนอวดอะไรเนี่ย เนี่ยสตังยาวนะแต่เป็นเหรียญดำ แต่เขาเรียกว่าสตังในถ้ำเขาอะสตัง
เมื่อกี้คือว่าเป็นแบงค์ ว่าเป็นแบงค์ขาว
ไม่ใช่เป็นเหรียญขาวยาว
ๆเป็นเหรียญยังเป็นเหรียญยังไง
นะเนี่ย จะสงสัยจะเป็นตังลางตะมั่งชาย ที่ห้อยยาวๆอ่ะเนี่ย ตกตัวเลขอ่ะ
อืม
นะเป็นตังเป็นสตังลางอ่ะนะยาวๆเนี่ย จะเอามาห้อยคอ
อืม
มันเป็นห่วง เป็นห่วงนะ
แล้วของอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไอ ของอยู่กับมันเนี่ย ของยังอยู่เนี่ย
อืม
ของยังอยู่ว่าจะเอาออกมาอวดเขา
ยังไม่ทิ้ง
จะเอา ยังไม่ทิ้งยังอยู่ ไอ
ชนิน
ชนินเหรอ
ชนิน
10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไอหมอนี่ไม่ได้อะไรจักอย่างแต่เป็นปลาติดดังแห
อืม
ไม่ได้อะไรเขาเลยนะ
เป็นเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องนะ
เดินตามตูดเขาเขาดูอะไรก็ดูตามเขา เขาให้ดูก็ดูขอเขาดูบางทีเขาก็ดุนะตกเลข11ไม่มีอะไรไอเนี่ยไม่ได้อะไรกับเขาเลย ไปมือเปล่า
ติดดังแห่เขาเฉย
ติดดังแห ไอ11ไอ13
ๆมงคล
ไอหมอนี่13โอ้โหร้องไห้ขี้มูกโป่งทุกอย่างเดียวแล้วเอาของมาแล้วเอาไปไหนไม่ได้
เอาอะไรอะคนเนี้ย เอาเหมือนคนอื่นเขาไหม
ละหมดเอาแต่ไม่เอาติดมาเลยนะเอา
นะ เอาไว้ไหนนี่ละไว้ไหน
อยู่ในนั้นแหละในถ้ำวางหมดตอนนี้อยู่มือเปล่า
ไม่ได้โยนทิ้งน้ำ
ไม่โยน
วางไว้
ละหมดเอาวางไว้เลย ร้องไห้นั่งร้องไห้ เด็กยังไม่ตายนะ
อืม
ยังไม่ตายกันหมดเลยเนี่ยยังไม่ตาย
ทำไมเขายังไม่ตาย
ยังอยู่หมดทุกคน นะไม่ตกตัวเลขตายสักตัวเลย สักคนเลยไม่ตาย
แล้วโค้ชอ่ะ
โค้ชเนี่ย หมดปัญญา ที่ทำแล้วสำนึกผิด นะ ให้พ่อแม่ วงศาคณาญาติ ของ ที่ว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ที่นำเข้าไปนะให้ขันห้าดอกไม้เจ็ดสี ธูปเจ็ดสี เอาไปสมบัติสมมา
อืม
แล้วเขาจะให้พ่อแม่เห็นเนื้อเห็นตัวได้ยินเสียงพ่อแม่ตะโกนหา
อืม
นะ ดอกไม้เจ็ดสี ดอกไม้เจ็ดสี ขันห้า ให้ไปก้มกราบเขา
ให้พ่อแม่ไป
ให้พ่อแม่ไปก้มกราบที่ปากถ้ำเขาจะมีของรักษา ลูกเขานะวงศาคณาญาติอยู่ตรงนี้เขารู้หมดเลย
อืม
เป็นลูกของอีพวกเนี้ย
อืม
นะให้พ่อแม่ไปก้มกราบแทน บอกเล่า 90 แทน
เฉพาะโค้ชเฉพาะครูหรือ
ทุก พ่อแม่เลยทุกคนน่ะ
ถูกพ่อแม่
เนี่ย ทุก
แล้วครูเขาเข้าไปทำไม
เนี่ยไอ้โค้ชที่พาเข้าไปเนี่ยนี่นะ
เขาเห็นอะไรเขาถึงได้พาลูกศิษย์เขาเข้าไป
ให้ไปดูของดีในถ้ำ
อืม
นะ บอกนานๆได้เข้ามาจะพาไปดูของดี
อืม
นะไปท่องเที่ยวในถ้ำพวกลูกศิษย์ลูกหา อยากจะไปดูของดีในถ้ำอาจมาแล้วน่ะ รอดมา อาจจะไม่ได้อยู่นะไอ้โค้ดไอ้คาร์ดเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้อยู่
อืม
คือ มึงเอารอยตีนไว้เขาจะต้องเอาไปเป็นบริวารเขา
อืม
เมื่อรอยตีนมึงอยู่ตรงนั้นแล้ว เนี่ยไอ้สองคนที่ฝังรอยตีนไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้รอด
อืมแต่ตอนนี้ยังไม่
ยังไม่ตาย เขาจะให้พ่อแม่น่ะมารับสารภาพผิดก่อน
อืม
ให้ไปขอโทษดอกไม้เจ็ดสีธูปเจ็ดสี
ขันห้า
ให้ไปขอโทษเขา
ขันห้า
ขันห้าและปากถ้ำน่ะ เขามีบริวารรักษาอยู่ ที่เข้าไปแล้วเขาปล่อยเข้าไป
พ่อแม่ทุกคนต้องเย็บขันห้าอย่างนี้หมดเลยใช่ไหม
นะ เย็บขันห้าไปขอโทษลูกใครก็เอ่ยชื่อคนนั้น
อืม
นะพ่อแม่เนี้ยลูกชื่ออะไรก็ต้องไปแสดงขอโทษแทนลูกนะเนี่ย 10 1 2 3 4 5 6 7 7 12 12 คนนี่หว่าหนู
13
13อายุ 11อายุ 11 13 คนให้เย็บขันห้าแต่คนที่อายุ 11 ปีน่ะ เขาไม่ลงโทษเลยนะ
อืม
เนี่ย เขาไม่ลงโทษเลยเขาไม่โกรธไม่เคืองเลย
ชื่ออะไรนะ11เนี่ย
ไอ้11เนี่ยชื่อไอ้ชินอะไรนะ
ฮะไหนชนินชนิน
ชิน เนี่ยเขาไม่โกรธเขาไม่ นั่นเลย เขาสงสารสิป้ามาเขาทำไม
อืม
นะเขาสงสาร แต่เหมือนเป็นปลาติดดังแหปลาสร้อยอ่ะนะ
เราจะบอกเขายังไงล่ะไปเย็บขันห้าว่าบอกเขาแล้วให้พูดคำไหนให้พูดบอกไงให้พูดบอกเขาว่ายัง
ให้ไปขอโทษเจ้าของสถานที่บริวารที่เขาปิดบังร่างกายสังขารของลูก นะ ถ้าเปิดมาแล้ว ถ้าปล่อยหลุดมาแล้วเขาจะให้บวช7 วัน 5 วัน แล้วให้ไปก้มกราบเขาแล้วบิณฑบาต เอาข้าวไปส่งเขา ทั้ง5 วันและ7 วัน
เข้าตรงที่หน้าถ้ำนะ
น่าทำ พอบิณฑบาตมาแล้วก็ ให้เอาข้าวน่ะใส่จานไปถวายเขา ทั้ง13 คน
อืม
เนี่ย เขาถึงจะให้กิน ให้ไปการันตีด้วยนะ
อืม
ให้ไปมีคำมั่นสัญญาถ้างั้นเขาไม่ให้เห็นตัว
คำมั่นสัญญาว่า
จะ
จะทำ
ทำให้ได้
จะบวชให้
จะบวชให้แล้วก็จะส่งข้าวส่งน้ำ
จะมา ทุกวัน
ให้เขา ที่เขาเลี้ยงอยู่ที่เขาให้กินทุกวันเนี้ยต้องเอาไปแทนเขาอ่ะ
อืม หมายถึงว่าตอนเนี้ยเด็กที่ติดอยู่ยังรอดก็ได้กินข้าวเขานั่นแหละ
ทีนี้เขาให้บินเขาให้ห่มเหลือง บิณฑบาตเอาไปใช้เขา
อืม
แต่ต้องไปขอโทษเขาก่อนนะเขาถึงจะให้
อืม
ลูกได้ยินเสียงพ่อเสียงแม่
อืม
เสียงคนนั้นคนนี้ น้ำน่ะเขาปรากฏอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาให้ดูเอง
อืม
ของทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยอิทธิฤทธิ์บารมีเขาทำขึ้นมาอีก โดยมากจะไม่มีเนี่ยที่ครูบาอาจารย์บอกไว้
อืม
อิทธิฤทธิ์ด้วยบารมีเจ้าของถ้ำ
อืม
แต่อีอายุ11อ่ะเขาไม่ได้โกรธเคืองเลย
อืมเด็กดี
นะ ไร้เลียงสาเขาบอกไร้เลียงสา
โค้ชนี่เขายังไงเขามีใจจะไปเอาของหรือว่าเขาแค่พาไปดูแล้วทำไมถึงหยิบของเขา
ไปดูแต่มีจิตใจเห็นของและอยากได้
อืม
จะเอามาโชว์ จะพาลูกศิษย์ไปดูเพื่อได้ของดิบของดีแต่ไม่รู้ว่าเขามีของรักษาอยู่หรือเปล่าแต่เห็นว่าเป็นของดี
อืม
ก็เลยอยากจะเอามาอวด วงศาคณาญาติว่ารุ่นนี้ได้พาลูกศิษย์ไป ทำกิจกรรมแล้วเข้าไปเที่ยวในถ้ำได้ของดีมานะนี่แหละ
อืม
ถ้าไม่มีจิตใจความโลภความหยิบความอ่านความต้องการจะไม่มีภัย จะหลุด รอด ชีวิตมาโดยที่อัตโนมัติ แต่เจ้าของถ้ำ ปิดบังอำพรางชีวิตไว้ทุกชีวิตเลย
อืม
ไม่ตาย เพราะไม่ตกตัวตาย ตัว
ถ้าทำไม่ถูกล่ะ
ถ้าทำไม่ถูก ไม่ปล่อย
ก็หายไปเลย
เขาก็จะเอาไว้เป็นบริวารเขา
ตายไหม
ไม่ตาย แต่ให้อยู่เหมือน ไม่ให้เห็นโลกของ หมู่มวลมนุษย์แต่ให้เห็นโลกทางกายทิพย์
อืม
นะในถ้ำเขาก็เป็นอีกโลกหนึ่งมีคู่คนเดินขอกไข่ แต่มนุษย์เข้าไปไม่เห็นเขา
อืม
แต่ว่าไปทำแล้วน่ะ ชีวิตทุกคนน่ะรอด แต่ไอ้หมอไอ้สองคนเนี่ยอาจจะไม่รอดที่ไปฝังรอยตีนไว้
อืมคนแรกใช่ไหมคนแรกกับ
คนแรกคนสอง
คนแรกกับคน
16
16คน16คนไหนเนี่ยคนนี้เนี่ยพิพัฒน์
ถ้าไม่ไปถอนรอยตีนออกนะ อาจจะไม่รอด
ถ้ารอดออกมาแล้วนะ
ถ้าไม่ ไป ลบล้างรอยตีนออก แล้วก็ทำบุญลบล้างรอยบาปออกจากถ้ำเขาอะ รอยบาปคือรอยตีนแหละ
อืม
อย่าไปทำเท่านี้พ่อแม่วงศาคณาญาติ คนที่เข้าไปตามน่ะเขาจะเปิดให้ได้ยินเสียง จะเปิดให้เห็นน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัศจรรย์เนรมิตขึ้น จะหลุด จะเห็นหมด
อืม ไม่ต้องมีของเส้นของไหว้
ไม่ต้องแต่ว่าหลุดมาแล้วต้องบวชให้เขาแล้วก็เอาน้ำไปส่งเขาเอาข้าวไปส่งเขา7 วันหรือ 5 วันมีกำหนดตอนนั้น
อืม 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 โอเคก็ขอให้เด็กๆปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัย
ขอให้เด็กปลอดภัยนะคะ
สาธุครูบาอาจารย์